สวัสดีครับ Gigkok Wallet Channel แหล่งเรียนรู้รายได้ออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาอยู่กับ Crypto Idle Miner ก็เป็นแอปพลิเคชันที่จะสร้างรายได้ให้เราแบบฟรีๆเลย ลักษณะการทำงานก็เป็นเกมจำลองเหมืองขุด มีรางวัลเป็นเหรียญ Hora ซึ่งเขียนอยู่ในระบบบล็อกเชน บนแพลตฟอร์ม ทอ ในสัญญา TRC 20 สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น EP 3 เนาะ ก็จะมาพูดถึงระบบลีกเขามีการจัด แข่งขันในการขุดครับเป็นลีกเป็นเลเวลเนาะว่าเราควรจะ อยู่ที่ลีกอะไร ซึ่ง ในแต่ละลีกนั้นก็จะมีรางวัลที่แตกต่างกัน เมื่อเราเข้ามาเราก็จะได้ เหรียญ 1,000 โฮล่าโดยการกรอก โค้ด 2 โค้ด แล้วก็เมื่อขุดไปถึงลีกที่ 7 ก็จะได้เพิ่มอีก 200 โฮล่ารวมแล้วเราก็จะได้ 1,200 โฮล่าในการเล่นในเบื้องต้น และเพื่อนๆก็สงสัยว่า ขุดไปแล้วทำไมไม่ได้เหรียญเลย หรืออะไรเพิ่มเติมเลยทำไมได้แค่นี้ ซึ่งจริงแล้วเขามีเป็นซีซั่น นะครับในการจัดที่จะให้รางวัลเป็นซีซั่นแล้วก็อยู่ในระบบลีก เดี๋ยวผมจะอธิบายในลำดับต่อไป ความสำเร็จของวันพรุ่งนี้ เกิดขึ้นจากการลงมือทำใน ตอนนี้ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับฟังรายละเอียดเพิ่มเติม ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารในทันทีเลยกับทุกๆครั้งที่ผมอัพคลิปไป มันก็จะเด้งแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้ทราบข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ที่ใต้ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆทำการกด ที่ลิงก์ ก็ทำการติดตั้งแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวมาเอารหัสฟรี ตรงนี้ก่อน นะครับ ให้ใส่โค้ด โปรโมชั่นนะโปรโมทตรงนี้นะ เข้ามามันก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวโค้ดนี้ผมทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะ เพื่อนๆก็จะได้รับ 1,000 นะ กรอกโค้ดเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากนะครับ ก็สามารถที่จะถอนได้ก็คือให้มาที่ withdraw ตรงนี้ นะ แล้วก็ไป เปิดกระเป๋า ของ Tor Wallet นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของกระเป๋าให้เหมือนกัน ส่วนวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการถอนน่ะมันจะอยู่ใน EP ที่ 2 เดี๋ยวลิงก์นั้นของวิดีโอนะครับ ผมจะแปะให้เช่นกันเนาะ ก็กรอกตรงนี้เลยนะครับนะ แล้วก็จำนวนก็เราก็แม็กไปเลยนะ แล้วก็สามารถที่จะ ถอนได้เลย โอเค ทีนี้เรามาดู ระบบของมันเนาะเป็นยังไง อันคือการเล่นผมจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่ามันอยู่ใน EP ที่ 1 แต่ว่าจะพูดถึงเกี่ยวกับ จะทำยังไงให้ได้เหรียญเพิ่มเนาะ แล้วก็ระบบลีกอ่ะเขาจัดกันยังไงนะครับ ตึกอาคารของมันนะ ก็จะมีอยู่หลายอาคารนะครับ อันนี้ผมก็ทำไปแล้ว 5 อาคารนะ ตรงนี้นะ 5 อาคาร ตอนนี้ผมก็ยังมาอยู่ที่อาคารที่ มา อาคารที่ 2 นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ 1เพื่อนๆเข้ามาตอนแรกอยู่อาคารที่นี่ที่ 1 ก่อนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ทำไปเรื่อยนะครับ ส่วนระบบ ของลีกนะ ก็คือเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ผมก็ จะอยู่ที่ เลเวลที่ 7 นะครับ แล้วก็ division ที่ 15 point อยู่ที่ 6,265 นะครับ ถ้ามันจบ ซีซั่นที่ 8 นะ ซีซั่นที่ 8 เนี่ย ผมก็จะ ได้โทเค็นของ Hora เนี่ย 2.19K หรือ 2,910 Hora ก็ประมาณนี้นะ ก็ในแต่ละ ลีกนะครับ มันก็จะมีอยู่ 50 นะ ลีกหนึ่งจะมีอยู่ 50 ท่าน แต่ว่ามีหลายลีก หลาย division มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง โอเค เดี๋ยวเราไป ฟังเนื้อหาเกี่ยวกับ division การจัดลีกกันดีกว่าครับ
มาดู
สัดส่วนในการ แจกจ่ายเหรียญก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็นหน่วยเป็น ล้านนะ เขาผลิตเหรียญนี้ออกมาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะ 12,000 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเขาจะแบ่งให้กับ 3 ส่วนด้วยกัน ก็คือทีมงาน 5% ผู้แนะนำก็คือ 5% ก็คือผู้ที่แนะนำที่ว่า ฝากลิงก์ด้วยครับ กดลิงก์นะ ลิงก์แนะนำก็จะได้ 5% ตรงนี้นะ แล้วก็ผู้เล่น ก็คือเราที่เข้ามาขุดเล่นเกมนะครับ ก็จะได้ 90% นะครับ รวมแล้วก็ทีมงานนี้ก็คือ 600 ล้านนะครับ ผู้แนะนำก็คือ 600 ล้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้เล่นก็คือ 1,800 ล้าน รวมแล้วก็คือ 12,000 ล้าน ทีนี้เขาจะแจกจ่ายเหรียญเนี่ย พวกนี้ก็คือต่อเดือน รวมจำนวนไปคือ 10 ปีนะ 10 ปีก็ จ่ายไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเขาจะจ่ายเนี่ยคือ เดือนละ 100 ล้าน ซึ่ง จะจ่ายก็คือต่อเดือนนะ ถ้าเป็นทีมงานนี่ก็คือ 5 ล้านนะครับ 5 ล้านเหรียญ ผู้แนะนำก็คือ 5 ล้านเหรียญนะ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยก็คือ 90 ล้านเหรียญ ถ้ารวมต่อเดือนทั้งหมดเลยนะ ของทั้งระบบนี้ก็คือ 100 ล้านเหรียญ ก็แล้วแต่ว่าใครจะทำได้เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบการแข่งขันเพื่อ การแจกจ่ายเหรียญนะ เพื่อนๆเข้ามาบอกมันเล่นตั้งนานแล้วหลายวันเลย ยังไม่ได้เหรียญเพิ่มนะครับทำยังไง ก็คือเราต้อง อัพ ระบบก็คืออัพเหมืองของเราให้มันมีเลเวลขึ้นสูง เมื่อเลเวลขึ้นสูงนะครับ คะแนนของเลเวลมันก็จะเพิ่ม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 ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เขาก็จะยกระดับ ของเราจาก ลีกที่เข้ามาให้สูงขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกนะครับ จะอยู่ที่Silver League นะเขาจะมีทั้งหมดด้วยกัน5ลีกนะครับ ลีกที่อยู่ต่ำสุดก็คือเป็น Silver League แล้วก็เป็นถัดมาก็เป็นลีกที่ 4 ก็เป็น Gold League Platinum League Diamond League แล้วก็ Champ League ผมอยู่ที่ Diamond League ตรงนี้นะ แล้วเขา ในแต่ละลีกนี่ก็คือจะมีผู้เล่น 50 คนนะครับ นะ50 คนตรงนี้นะ เราก็ เล่นไปอัพขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือผมจะอยู่ที่ Division 15 ถ้าสมมุติว่าตอนนี้นะครับมี 15 Division นะ ก็ จะมีผู้เล่นทั้งหมดก็คือ 3,750 ตรงนี้นะ ในแต่ละ Division น่ะจะมีอยู่ 250 ท่านนะครับ ใน Division แต่ละ Division นะครับ จะมีทั้งหมด 5 ลีกนะ ก็คือใน Division นั้นๆน่ะจะมีผู้เล่นทั้งหมด 250 ท่าน นะครับ ตอนที่ เพื่อนๆเข้ามาใหม่อาจจะอยู่ที่ Division 1 ในลีก Silver League Gold League หรือว่า Platinum League Diamond League หรือว่า Champ League Division 2 ก็จะมีอีก 5 ลีก Division 3 ก็จะมีอีก 5 ลีก Division 4 ก็จะมีอีก 5 ลีก อะไรอย่างนี้นะ แล้วผมก็ มา อยู่ที่ Division 5 นะครับ แล้วก็อัพขึ้นมาเป็น Division 15 เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอยู่Diamond League ตอนนี้ผมทำคลิปไปคลิปที่ 2 นะครับ EP 2 นะ ผมจะอยู่ Gold League Division 5 นะครับ แล้ววันนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ Diamond League ตรงนี้นะ ก็ตอนนี้คืออยู่อันดับ 1 ถ้าจบฤดูกาลนะครับ ก็จะได้เหรียญอยู่ที่ 2,910 เหรียญโฮล่าตรงนี้นะ โอเค ทีนี้เราไปดูระบบฤดูกาล season นะครับ ก็ season ที่ผมเข้ามานะ ก็คือเข้ามามันจะเป็น season 6 นะ ก็เล่นไปเล่นไปเล่นไป พอวันที่ 16 ปุ๊บ season 6 มันเปลี่ยนครับ กลายเป็น season 7 แล้วเขาก็โอนโทเค็นเข้ากระเป๋าผมอะประมาณ 300 โฮล่าเนาะก็ได้ประมาณนั้นแหละ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะ แล้วก็พอผมเล่นมาเล่นมาเล่นมาทีนี้ ก็มาได้อันดับ 1 ของ Division 5 ใน Gold League นะครับ ก็เขาก็ให้มาพันกว่าเหรียญเลยนะ เพราะว่าเป็นแชมป์ แล้วทีนี้ season 8 ก็มาปรับเป็นที่ 22 กรกฎานะ วันนี้เป็นวันที่ 24 นะครับนะก็ Division season 8 นี่ก็คือมา 2 วันแล้วนะครับ 2 วันแล้ว ก็ถ้าหากเรานับดูแล้วนะมันจะประมาณในแต่ละ division นะคือ 7 วัน ประมาณ 7 วันเนาะประมาณ 1 สัปดาห์ ทีนี้พอ season 9 จะจบ season 8 นี้ก็คือ น่าจะเป็นวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ ก็อันนี้คือมันเป็นผมสังเกตนะครับ จากระบบที่ผมเล่นอยู่นะ แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ย ระบบ season มันเป็นอย่างนี้นะ ที่ผมเข้าใจนะครับ แต่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ มันถึงจะได้เหรียญนะครับ ก็คือต้องทำให้มันจบ season แล้วก็อัพเกรดของเราอ่ะขึ้นไปให้สูงให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ Division ที่มีตอนนี้ก็ 15 Division นะ อันนี้คือที่ผมเป็นอยู่นะครับ แต่มันอาจจะมี Division ที่ค่อนข้างจะมากกว่านี้นะ อันนี้คือ Division 15 นะครับ ยิ่งเวลามันผ่านไปเรื่อยๆนะครับจำนวน Division อ่ะมันยิ่งสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป อาจจะเป็น Division ที่ 20 30 40 50 เพราะว่าตอนนี้เพิ่งแค่ season 8 เองนะครับนะ ถ้าเป็น season ที่100ในอีก 1 ปี 2 ปีข้างหน้าเนี่ย คนก็จะเข้ามา เยอะมากขึ้นนะครับ นะแล้วการแข่งขันเนี่ย ในช่วงที่เวลามันผ่านไปมากๆแล้วการแข่งขันเนี่ยมันก็จะสูงเพราะว่าจำนวนผู้เล่นมีเยอะ ฉะนั้นเวลานี้นะครับโอกาสก็คือเป็นของเรานะเพราะว่าผู้เล่นยังไม่เยอะโอกาสที่เราจะขึ้นสู่ดิวิชั่นสูงๆได้ง่ายๆเร็วๆอ่ะ มีมากนะครับ เพื่อนๆลอง นึกดูนะฮะ มันคือเหมืองขุดของเหรียญเหรียญหนึ่ง คือเหรียญโฮล่า นะตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าตลาด เทรดนะแต่ว่ามันไปอยู่ในแพลตฟอร์มของ Tor Wallet แล้วนะครับซึ่งใน Tor Wallet นั้นนะมันก็สามารถเทรดได้ ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะ ตอนนี้เขาก็ยัง ไม่ได้ เปิดการซื้อขายด้วยนะเอามาให้ขุดอย่างเดียวไม่มีการจำหน่ายนะครับ ลองนึกดูนะ ถ้าเหมืองขุดทั้งหมดนี้เป็นของเราเนาะในเวลาอีกต่อไปอ่ะคือ เราขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงไงคือเราจะกลายเป็นเสือนอนกินนะครับเหรียญมันจะ ไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาเพราะว่าเราอยู่ในดิวิชั่นที่สูงและก็ลีกที่สูงแล้วนะครับฉะนั้น มันจึงเป็นโอกาสที่ดีๆที่ให้เพื่อนๆเข้ามาเล่น เกมเหมืองขุดตรงนี้นะ ก็มันเป็นเหมืองขุดที่ฟรีนะครับเราไม่ต้องไปเสียเงินไปซื้อเหมืองขุดพวกบิตคอยน์ Ethereum หรือว่าอะไรต่างๆที่เขามีการโปรโมทประชาสัมพันธ์ ในเมื่อเรามีเหมืองขุดฟรีแบบนี้อยู่ทำไมเรา จะปล่อยให้ผ่านไปครับ ฉะนั้นมีความจำเป็นมากๆนะครับที่เพื่อนๆ จะมาเก็บแล้วก็มาสะสมเหรียญนี้ไว้มันอาจจะไม่ใช่ใช้เวลาแค่วัน2วันเดือน2เดือนนะต้องนึกสภาพนึกถึง เวลาที่มันอยู่ ไกลๆนะมันเหมือนเรา หว่านเมล็ดพันธุ์พืชณวันนี้นะ แล้วอีก1ปีหรือว่ามันให้ผลออกมา5ปีหรือว่า10ปี เราจะเป็นผู้ที่เก็บผลผลิตกินอย่างเดียวฉะนั้นมันต้องเริ่มทำตั้งแต่ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลยนะครับโอเคผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ ก่อนที่จะจากกันไปผมก็ฝากกดติดตามกด กระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นโอกาสเป็นช่องทางเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้มี รายได้เพิ่มขึ้นจากที่มีอยู่ ตอนนี้ในปัจจุบันนะครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ